สี่วันเกิดนะครับที่ศัตรูหมู่มารจะพ่ายแพ้นะครับต้องบอกเลยนะฮะถ้าท่านเกิดในสี่วันเกิดนี้นะครับตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าตัวท่านเองเนี่ยมีศัตรูหมู่มารนะฮะคอยจ้องเล่นงานคอยใส่ร้ายใส่ความคอยพูดจาให้ท่านเนี่ยเสียหายนะครับรวมถึงพยายามบิ้วพยายามปั่นคนรอบข้างให้ท่านถูกรังเกียจหรือถูกเข้าใจผิดเนี่ยขอให้รู้เลยครับว่ากรรมกำลังจะตามสนองคนคนนั้นแล้วถ้ามันเล่นกับสี่วันเกิดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นครับท่านท่านเกิดสี่วันเกิดนี้นะฮะฝากแชร์คลิปนี้ไปเลยนะครับรวมถึงพิมพ์คำว่าสาธุก็ได้น้อมรับคำทำนายก็ได้เพื่อให้คำทำนายนี้เป็นจริงนะครับและที่สำคัญทุกท่านครับฝากอุดหนุนกำไล kritconfirm ของผมนะฮะถ้าท่านกำลังมองหาสิ่งที่เสริมมงคลนะครับหนุนดวงชะตานะครับผมได้บรรจุสัญลักษณ์สิบสองราศีนะครับที่จะหนุนดวงชะตาและก็พระคาถาสิบเอ็ดบทซึ่งเป็นพระคาถาพลิกชะตานะครับปันหนึ่งท่านพกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สิบเอ็ดบทติดตัวเลยออกแบบนะสวยหรูนะใครเห็นก็ต้องอุ๊ยทำไมหรูหราทำไมสวยงามอย่างนี้นะฮะผลิตอย่างดีเลยด้วยสแตนเลส สามหนึ่งหก แอล นะครับรวมถึงนะครับตรงจุดนี้ใครที่ต้องการหาเครื่องรางที่นำความเป็นมงคลให้กับท่านนะครับไม่ควรพลาดกำไลนี้เลยสั่งซื้อได้นะฮะเพียงท่าน inbox เข้ามาหรือว่าเพียงว่าสนใจนะครับผมจะติดต่อกลับไปส่งรายละเอียดให้ท่านนะครับเอาละครับสำหรับสี่วันเกิดนะครับที่ศัตรูหมู่มารจะแพ้พ่ายแพ้ภัยในเร็ววันนี้นั่นก็คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์อังคารเสาร์แล้วก็พุธกลางคืนครับเน้นอีกครั้งหนึ่งฮะวันอาทิตย์วันอังคารวันเสาร์แล้วก็ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับจริงๆแล้วต้องบอกสี่วันเกิดนี้นะฮะท่านเป็นคนธาตุไฟและธาตุลมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนที่โกรธง่ายหายโกรธเร็วแต่ลืมยากนี่คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์อังคารเสาร์แล้วก็พุธกลางคืนนะครับคุณเองนั้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเคร่งเครียดกับชีวิตมากจนเกินไปควรจะปล่อยวางบ้างไม่งั้นท่านจะนอนไม่ค่อยหลับหรือมีโรคปวดหัวนะครับมีอาการเครียดเครียดหรือบางคนเป็นซึมเศร้านะครับเพราะงั้นนะฮะต้องคลายความเครียดความจริงจังให้มากกว่านี้นิดหนึ่งนะครับชีวิตคุณเนี่ยมักจะวุ่นวายกับเรื่องของคนรอบข้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับปัญหาตัวคุณจริงๆไม่ค่อยมีอะไรคุณมักจะมีปัญหากับเรื่องของคนรอบข้างเต็มไปหมดเลยบางครั้งเนี่ยคนไม่รู้จักคุณเนี่ยเขาจะมองว่าคุณเป็นคนหยิ่งเป็นคนที่เครียดนะเป็นคนที่เคร่งขรึมจนเกินไปนะครับคนภายนอกจะดูเหมือนอมทุกข์แต่จริงถ้ารู้จักคุณจริงๆคุณเป็นคนตลกนะฮะเป็นคนที่มีมุกด้วยนะครับอ่าเป็นคนที่ออกจะติงตองได้ซ้ำแต่ภายนอกอาจจะดูเหมือนหยิ่งๆหน่อยนะครับตรงนี้นะฮะคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนต้องบอกเลยและใครที่คิดเป็นศัตรูกับท่านเนี่ยคิดผิดแล้วเพราะว่าท่านเองเนี่ยเหมือนเป็นดวงไพลีพินาศใครก็ตามที่เป็นศัตรูจะพินาศไปในที่สุดเลยนะครับช่วงนี้นะฮะระวังเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของคนมาหยิบยืมด้านการเงินหรือว่าอาจจะเรื่องของบุญหวานบริวารทำให้ท่านเนี่ยค่อนข้างจะหงุดหงิดใจนิดหนึ่งนะฮะคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคอยปกปักรักษาคุณนะครับเพราะงั้นโอกาสตายโหงเนี่ยยากมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณเองนะฮะจะต้องไม่เครียดนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผมงอกนะฮะช่วงนี้เหมือนมีเกณฑ์จะมีผมงอกนะฮะมีเรื่องความเครียดมากนะฮะและก็ต้องบอกกันนะครับว่าดวงชะตาดวงนี้นะฮะคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าตอนนี้ศัตรูหมู่มารจะทำอะไรคุณได้ครับเพราะคุณจะรอดพ้นนะครับจากปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างไปอย่างแน่นอนคอนเฟิร์มครับ กำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ